วันนี้เสนอเมนูต้มไข่น้ำหมูสับนะคะ ง่ายๆอร่อยด้วย ต้มแค่3 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมเอ่ย น่ากิน นี่เสนอเมนูต้มไข่น้ำนะคะ ก็มีน้ำแล้วก็มี เขาเรียกอะไรตั้งโอ1 ช้อนแล้วก็หมูสับแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ไข่ เราทอดไข่ใส่ลงไป จากนั้นก็จะเป็น ผักกาดขาว ผักกาดขาว เราทำถ้วยเดียว นะคะเพื่อนๆทำถ้วยเดียว แล้วก็เต้าหู้ไข่ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว คนอร์1ก้อน เดี๋ยวรอให้คนอร์ เรียบร้อยก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดไข่น้ำ ไม่มีอะไรยาก3 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า ปิดแก๊สได้เลย เรียบร้อย ต้นหอมผักชี พร้อมเสิร์ฟจ้า ใส่กระเทียมเจียวด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า